อันนี้คือแม่พันธุ์นะผู้ชมครับ ที่อาจารย์บอกผมนะครับเนาะว่าแผ่นหลังยาวถูกต้องไหมครับอาจารย์
ครับ
แล้วก
พอใช้ได้
็ขาตรงๆใช่ไหมครับ
ครับ
ขาหน้าหรือขาหลังครับอาจารย์
ทั้ง
ทั้งสี่เลยใช่ไหมครับ
วิธีเลี้ยงก็คงจะต้องมีเปลี่ยนเรื่องของอาหารเขาบ้างให้แต่กินจำเจมากเกินไปเขาก็เบื่อ
อ๋อจริงเหรอครับอาจารย์
ครับต้องมีสับเปลี่ยนบ้างเนเปียบ้าง หญ้าพื้นเมืองบ้าง
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เรามาเยี่ยมชมนะครับฟาร์มวัวชาโลเล่สวยๆนะผู้ชมครับแล้วก็มา รับชมเทคนิควิธีการเลี้ยงวัวแนวคิดดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวแนวคิดดีๆเกี่ยวกับการให้อาหารวัวนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านทับกระบือ วัดทับกระบือใหม่หมู่11ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณครูชื่ออะไรครับ
ชื่อนายพรศักดิ์พดุงสุขครับ
อาจารย์มีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์ 098 037 3072 ครับ
สามารถที่โทรมาสอบถามได้โดยตรงเลยเนาะ
ครับผม
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงนะครับวัวแต่ละตัวแล้วก็แนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวครับผู้ชมครับ อันนี้คือคอกวัวของอาจารย์เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ทำไมอาจารย์ถึงทำซอกแซกไปอย่างเงี้ยครับซอยมันครับ
ก็ซอยเผื่อว่าจะมีการได้เพิ่มมาก็จะได้
กันเลย
กันเลย
อ๋อ
นะก็ยังว่าให้มัน เป็นที่เป็นทางที่จะได้กันไว้สำหรับเผื่อ ได้มาใหม่
ครับผมผู้ชมสังเกตนะครับว่าล็อกสองล็อกนี้ครับมันสามารถที่จะวิ่งไปหากันได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีวัวปุ๊บเราก็จะปิดกั้นทันที
กันทันที
เป็นล็อกใครล็อกมัน
เราขายรถมัน
โอเคครับผู้ชมครับ คอกนี้ครับอาจารย์ตั้งแต่ผมไปถ่ายมาทุกๆคอกนะครับคอกนี้รู้สึกมาตรฐานที่สุดแล้วครับอาจารย์ อาจารย์ไม้นี้มันแพงมากเลยนะครับอาจารย์
ไม้ในป่าของตัวเองก็เลย
อ๋อ สร้างหมดเท่าไหร่ครับคอกนี้ครับอาจารย์
ประมาณ60,000
60,000 บาท
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าซื้อไม้เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ถ้าซื้อไม้
เป็น
น่าจะเป็นแสนเลยเพราะ
น่าจะเป็นแสนใช่ไหมครับ
ครับ
ท่านผู้ชมดูสิครับว่าคอกวัวนี้ครับมาตรฐานขนาดไหนครับผู้ชมครับไม้เป็นแผ่นเลยนะผู้ชมครับรางอาหารก็ยังเป็นไม้นะผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงวัวแต่ละตัวนะครับผู้ชมครับว่ามีลักษณะหน้าตายังไงครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับนะครับอาจารย์ อันนี้วัวสายพันธุ์อะไรครับอาจารย์
โรเล่นะ
ชาเล่ใช่ไหมครับตัวนี้กี่ปีแล้วครับนี่
ตัวนี้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า โอ้ตัวนั้นสวยนะครับอาจารย์นั่นตัวเมียใช่ไหมครับ
ตัวเมีย
โอ้ผู้ชมสวยมากเลยครับตัวนี้ยาวนะครับโอ้ท้องใหญ่นะครับอาจารย์
ยังไม่ท้อง
ยังไม่ท้องแต่ว่าท้องมันขยายดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตัวนี้กี่ปีแล้วครับนี่
ตัวนี้ประมาณปี8 เดือน
ปี8 เดือนอาจารย์ผสมอะไรมาครับตัวนี้
ผสมเล่น
จำชื่อพ่อพันธุ์ได้ไหมครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่ผสม
ไม่คือมันลูกของอะไรมาครับถึงได้มาสวยอย่างเงี้ยฮะ
ก็ ของชาโรเล่แหละแต่ว่า
แต่ว่าจำชื่อพ่อพันธุ์ไม่ได้เนาะ
จำชื่อพ่อพันธุ์ไม่ได้
โอเคครับผู้ชมครับอันนี้คืออะไรครับอาจารย์นี่
นี้ไปกันยุงนะดักยุง
อ๋อมันดักได้จริงๆไหมครับอาจารย์
ดักเข้าอยู่
ดักเข้าอยู่ใช่ไหมครับ อาจารย์ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ500-600
500-600 ใช่ไหมครับ
ครับประมาณนั้น
โอ้อาจารย์ครับตอนนั้นก็สวยนะครับอาจารย์ตอนนั้นวัวสาวหรือวัว
ตัวนี้ตัวแม่
แม่ของตัวไหนครับ
แม่ของตัวนี้
อ๋อผู้ชมครับ วัวตัวนั้นนะครับให้ลูกมาเป็นตัวนี้นะผู้ชมครับชาเล่สวยๆนี่ครับผู้ชมโอ้ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้
ตัวผู้อาจารย์คิดว่าอยากจะขายสักตัวไหมครับ เอาว่ามาเลยครับอาจารย์อาจารย์คนหาหญ้าให้มันครับอาจารย์อยากจะขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
ยังไม่ถึง
<laughs>
อายุยังไม่พอขาย
อายุยังไม่พอขายนะอาจารย์แต่ถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะซื้ออาจารย์อยากจะขายเท่าไหร่ครับอาจารย์
มันจะ
<laughs> โอเคครับผู้ชมครับอาจารย์ยังคิดราคาไม่ได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเผื่ออาจารย์คิดราคาได้เดี๋ยวผมกลับมาถ่ายให้นะครับผู้ชมครับด้านขวามือผมนี้เป็นวัวแม่คอกเลยใช่ไหมครับอาจารย์
แม่ ได้มาจาก ฟาร์มใหญ่เหมือนกัน
ได้มาจากฟาร์มใหญ่
ครับ
แต่ว่าสวยจริงๆนะครับอาจารย์ตัวนี้
เพิ่งจะลูก
นะครับผู้ชมครับดูสิครับว่า แดงทุกอย่างนะครับผู้ชมครับนี่ เนี่ยผู้ชมครับนี่เป็นวัวชาเล่ตัวนี้กี่ปีแล้วครับอาจารย์
อันนี้มันลูก3 ตัวแล้วมัน
ลูก3ตัวแล้วใช่ไหมครับแสดงว่าตัวนี้คือแม่บล็อกเลย
แม่บอกเลย
ให้ลูกมาเป็น3ตัวที่อยู่ในคอกนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
โอเคครับผู้ชมครับอาจารย์มีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมครับ
ก็เลือกตัวไหนที่ มันสันหลังยาว
สันหลังยาว
ครับแล้วก็ ขามันก็ กลางตรง
ขาตั้งตรง
ครับ
อันนี้คือวิธี
เล็บสวยเล็บ
เล็บสวย
ไม่เป็นเล็บไม่ยาว
เล็บไม่ยาว
ครับ
อ๋อวัวนี่ไม่จำเป็นต้องให้เล็บยาวใช่ไหมครับ
ครับ
ให้เล็บมันเหมือน
เล็บงุ้มๆ
งุ้มๆใช่ไหมครับ
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นครับอาจารย์
เพราะว่าปัญหาเรื่องของเล็บถ้ามันเล็บมันยาวปุ๊บมันจะ ลักษณะการ เดินไม่สวย
อ๋อ อันนี้คือประสบการณ์ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับ วิธีการเลือกแม่พันธุ์คือสันหลังยาว ขาตรง
มันท้ายข้างหลัง ใหญ่
มันแบนท้ายใหญ่เหมือนหมูใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับตัวนี้ตรงตามตำราหมดเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ใช้ได้เลยตรงเลย
<laughs> โอเคผู้ชมครับตัวนี้นะครับตรงตามตำราของอาจารย์เลยนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ชัดๆนะผู้ชมครับว่ามีลักษณะหน้าตายังไงบ้างครับผู้ชมครับ อันนี้คือแม่พันธุ์นะผู้ชมครับ ที่อาจารย์บอกผมนะครับเนาะว่าแผ่นหลังยาวถูกต้องไหมครับอาจารย์
ครับ
แล้วก
พอใช้ได้
็ขาตรงๆใช่ไหมครับ
ครับ
ขาหน้าหรือขาหลังครับอาจารย์
ทั้ง
ทั้งสี่เลยใช่ไหมครับ
สี่ครับ
แล้วเล็บจะต้องเป็นไงครับอาจารย์
เล็บจะต้องเล็บงุ้มเล็บไม่บาน
เล็บงุ้มไม่บานเนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับตัวนี้คือวัวที่อาจารย์ซื้อมาจากฟาร์มใช่ไหมครับ
ครับ
เคยมีคนมาขอซื้อต่อไหมครับอาจารย์ตัวนี้
ไม่เคยมีคนเข้ามาแต่ไม่ขาย
อ๋อมีคนเข้ามาดูแต่เราไม่ได้ขายเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นวัวแม่บล็อกนะผู้ชมครับวิธีการเลือกแม่บล็อกก็คือเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนาะแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับอาจารย์
นี่ก็หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย
ครับแล้วก็หญ้าที่ปลูกก็คือในบริเวณก็ให้มัน
อ๋อมีหญ้าธรรมชาติด้วยใช่ไหมครับ
เดิน ครับอันนี้หญ้าคือหญ้าอะไรไม่รู้
<laughs>
เลย ไม่ใช่กินนี่กินนี่มันไม่ใช่นะ
อ๋อหญ้าไม่ใช่ลูซี่แน่อย่างนั้น
อาลูซี่
หญ้าลูซี่ใช่ไหมโอเคครับผู้ชมครับ
ครับครับ
บริเวณด้านนี้อาจารย์ปลูกหญ้าอะไรครับนี่
นี่แหละลูซี่
หญ้าลูซี่อันนี้คือธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ไอ้ก็ซื้อเมล็ดพันธุ์อะไร
อ๋อซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วเราปล่อยให้วัวเดินเล็ม
ครับ
โอเคครับ บริเวณด้านนี้ก็คือคอกวัวนะครับอาจารย์
ครับ
อันนี้อาจารย์กางสแลนนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็กลางนี้แหละ
มันดีไหมครับอาจารย์
มันก็ได้ระดับหนึ่งกันยุงได้ระดับหนึ่ง
อ๋อแล้ววัวที่คอกเป็นโรคไหมครับอาจารย์
ปินไอ้ที่เขามีไอ้ lumpy skin ผมไม่มี
ทำไมครับอาจารย์
ผมฉีด วัคซีนก่อน
อ๋อฉีดวัคซีนก่อน <laughs> วัคซีนจะอยู่ได้1 ปีนะครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับครับ
จากนั้นก็ต้องฉีดเพิ่มนะครับอาจารย์โอเคครับผมอาจารย์ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ให้อาหารเขาหญ้า
อ๋อ หญ้าธรรมชาติเราเนี่ยใช่ไหมครับ
หญ้าธรรมชาติ
วัวกินดีไหมครับอาจารย์
กินดีก็ วิธีเลี้ยงก็คงจะต้องมีเปลี่ยนเรื่องของอาหารเขาบ้างให้แต่กินจำเจมากเกินไปเขาก็เบื่อ
อ๋อจริงเหรอครับอาจารย์
ครับครับต้องมีสับเปลี่ยนบ้างเนเปียบ้าง หญ้าพื้นเมืองบ้าง
อืม
หญ้าในสวนบ้างให้เขาเดินออกกำลังกาย
ครับผม อันนี้คือประสบการณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ผู้ชมครับแสดงว่า อาหารเราต้องเปลี่ยนสับเปลี่ยน
ครับ
ถ้างั้นวัวจะจำเจจะไม่กินถูกต้องไหมครับอาจารย์โอ้โอเคครับผู้ชมครับ
ครับ
นี่ก็เป็นแนวคิดนะครับอาจารย์อาจารย์คิดเองเลยใช่ไหมครับตัวนี้
คิดเองว่าธรรมชาติทั่วไปมันกับคนเราเนาะกินอาหารอย่างเดียวมันก็
อืม ไม่ได้เนาะอ๋อโอเคครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นแนวคิดดีๆของอาจารย์นะครับ
ไม่ได้
อาจารย์ครับวัวตัวนี้วัวกี่ปีแล้วครับนี่
ตอนนี้มัน3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ลูกมาเป็นตัวนี้ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ครับครับ
แล้วแม่มันอยู่ไหนครับตัวนี้
แม่มันก็แต่ก่อน มันมาจากด้วยกันแต่แม่ที่ซื้อครับ
ตัวนี้ อ๋อแต่ว่าขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
อาจารย์คิดว่าอาจารย์อยากจะขายตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อาจารย์จะขายเท่าไหร่ดีครับตัวนี้
ประมาณสัก50,000
50,000
ครับ
ถ้าเอาเงิน50,000มาจ่ายคนกลับบ้านได้เลยเนาะ
ครับ
โอเคผู้ชมครับตัวนี้50,000นะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายแข้งขามันให้ชัดๆให้ผู้ชมดูแล้วกันนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราชมครับ
140
140นะครับอาจารย์นะครับถ้าเอาเงิน 50,000 มาให้ขนกลับได้เลยเนาะ โอเคครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นวัวชาเล่นะผู้ชมครับให้ลูกมาเป็นตัวนี้นะผู้ชมครับให้ลูกสวยนะผู้ชมถือว่าซื้อไปก็น่าจะคุ้มกับราคาที่ท่านซื้อไปนะผู้ชมครับ ครับถ้าเกิดว่าวัวไม่สบายเรามีวิธีการสังเกตนะครับอาจารย์
มีก็คือลักษณะวัวไม่สบายก็คือมันจะไม่กินหญ้า
จะไม่กินหญ้า
ไม่กินอาหารเลย
ครับผม
มันก็เหงาเหงา
เหงาเหงา
ครับ
อันนี้คือเป็นโรคอะไรครับอาจารย์ถ้าเป็นลักษณะนี้
น่าจะเรื่องของเป็นไข้
เป็นไข้
ครับเป็นไข้ตัวร้อนอย่างเงี้ย
อ๋อตัวร้อนเราจับได้เลยเหรอครับ
ครับถ้าจับดูได้มันก็ตัวมันจะร้อน
อ๋อแล้ววิธีการรักษาล่ะครับอาจารย์พอจะ
ก็ คงจะต้อง หาหมอแหละ
อ๋อให้หมอมาฉีดให้ใช่ไหมครับ
หมอที่ได้
โอเคครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านครับโอ้ตัวนี้สวยจริงๆครับผู้ชมครับ นี่ก็เป็นวัวชาเล่นะครับอันนี้ลูกของแม่คอกหมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
อ๋อ วัวตัวนั้นให้ลูกมาเป็น หมดนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับผู้ชมครับอันนี้เขาเรียกว่าความสุขไหมครับอาจารย์
ความสุข
ความสุขของเราไหมครับ
ความสุขของเรา
ทำไมถึงว่างั้นครับอาจารย์
ก็เราจะได้เพลิดเพลินกับการดูแลจะได้ มีงานทำอย่างหนึ่งเราก็จะไม่เสียเพลไปไหน
<laughs> คือไม่ไปไหนแน่นอนอยู่กับวัวใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แสดงว่าอยู่กับวัวมากกว่าคนที่บ้าน
มากกว่าก็
<laughs> โอเคครับผู้ชมครับหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ให้เวลากับ วัวมากกว่าคนที่บ้านนะครับแต่ก็เป็นความสุขนะครับอาจารย์เนาะ
ครับ
ความสุขที่จับต้องได้นะผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราครับต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ก็คนที่จะประสงค์อยากจะเลี้ยงจริงๆก็ ต้องมีใจรักมันแล้วก็ความพร้อมเรื่องของสถานที่
ครับผม
ความพร้อมเรื่องของอาหาร
ครับผม
แล้วก็เรื่องของ งานอดิเรกพอที่จะ ช่วยเหลือเขาได้
โอเคครับผู้ชมครับ
อย่าให้เขาทรมาน
อย่าให้เขาทรมานใช่ไหมครับเนี่ยผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมนะครับเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ